โอเคครับทุกคนกลับมากับ Auto Gladiator อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Mirana กันนะฮะเอ่อเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นพาเกริสมานะฮะ ทุกๆสองราวเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ skill ใหม่มาครับ โอเค Mirana เนี่ยเคยเป็นตัวเก่งของผมเลยนะฮะ มีอยู่ช่วงหนึ่งนี่ที่ผมเล่น Mirana ทีไรก็ได้ที่หนึ่งทุกทีนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้ที่เท่าไหร่นะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีอัปเดตใหม่มานะฮะ อ้าว บิ๊กคับ เกมมิ่ง ไม่ไร <laughs> เจอคนดูพอดีครับ <laughs> กำลังทำคลิปอยู่เลย กำลังทำคลิป อยู่ ฮะ โอเคฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีอัปเดตใหม่มานะฮะ มีฮีโร่ใหม่มาครับ เป็นตัวนี้นะฮะ Wasteland Guard ครับ นี่เลย ซึ่งวิธีได้เนี่ย ก็คือต้องไปสุ่มอันนี้มานะฮะ เป็น Go Draw นะฮะ เป็น Go Hero เนาะ ซึ่งผมสุ่มไปแล้วนะฮะ ได้อะไรบ้าง อันนี้ครับ Go Jasper ครับ <laughs> ได้มาเป็นสกุลเงินอย่างเดียวนะ ผมขาดอีกแค่สองร้อยนะครับ ผมถึงจะได้มานะ เขาบอกว่าอะไรนะ เจอคนดัง <laughs> เอ่อ วาดแชร์วิทยาเอ้ย แล้วเราแพ้ได้ไงเนี่ย เราไปเจอใครแพ้มาเมื่อกี้ ลืมดูเลยฮะ เออเอาวาด regen มา เออวาดแชร์เลือดเราเนาะ วันนี้ครับ แล้วเราก็เอา regen มาด้วยก็ได้อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี <laughs> ดีไปหมดนะครับ <laughs> โห แล้วตานี้เจอคนดูครับ สู้ไหวไหมเนี่ย พี เอ อืม เอา ulti ไปฮะ ulti ไป สวย เสกวาดมา แล้วก็ปล่อยดาวไปครับ เรียบร้อย เรียบร้อย สู้ได้แน่นอนครับ Mirana เนี่ยค่อนข้างจะเก่งต้นเกมนะฮะ อืม เออ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill ของ Mirana กันหน่อยดีกว่าฮะ เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะฮะ passive เนี่ยทุกๆสองวินะครับ เราจะปล่อยดาวตกลงมานะครับ ทำ damage เวท ยี่สิบหก หน่วยนะ แล้วก็วาดเนี่ยมันก็จะติดเอฟเฟกต์นี้ด้วยนะครับ ส่วน ulti เนี่ยก็คือเราจะเสกวาดออกมานะครับ อยู่เป็นเวลาสองวินะ แล้วก็มันจะปล่อยดาวตกลงมารัวๆนะฮะ ประมาณนี้ ทุกๆ ศูนย์จุดสี่ วิมั้ง อืม ประมาณนี้ฮะ เอ่อ Wealth Management Pro ดีไหม เฮ้ย ผมเอารีเวอร์มาดีกว่า ผมอยากเรียนรู้ skill จากฝั่งตรงข้ามฮะ เล่น Mirana เนี่ยมันต้องชนะครับ ชนะแน่นอนอยู่แล้วฮะ โอเค เหมือนตานี้ของ regen จะมาเยอะนะครับ เราน่าจะเป็น ward regen แล้วไหม เหมือนจะได้ ward regen นะฮะ ดูก่อนแล้วกันเนาะว่าการ์ดอะไรจะขึ้นมาบนมือเราฮะ มาดูชื่ออะไรบ้างนะ มีชื่อญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีคนเรโซแนนนะ คนนี้ผมต้องโฟกัสหน่อยฮะ <laughs> เอ่อเขาเล่นสายอะไรนะ ผมจะได้เอาของมาแก้ นี่ อ๋อ สายตี อ๋อ โอเค สายตี อ่า นี่ก็สายตี โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวผมเอาของแก้สายตีมาอย่างเดียวเลยนะ <laughs> คนอื่นแพ้ไม่เป็นไรครับ แต่ผมต้องเอาชนะคนดูให้ได้ฮะ <laughs> ไงแม่เราชนะครับ เราได้อะไรมาไหมเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็นหกสิบห้าแล้วด้วย <laughs> ยังไม่มีอะไรเลยฮะ เอ่อ รีเจนได้โล่ เอ่อเลือดหาย Fury เอามา คือเผื่อบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะฮะ ว่าเราเล่นสาย ward regen เป็นสายหลักแล้วเนี่ยทำไมเราจะต้องเอาสายอื่นมาอีกนะครับ เนี่ยเพราะว่าสาย ward เนี่ยมันจะไม่มี damage นะฮะทุกคน ward กับ regen เนี่ยมันไม่มี damage ใช่ไหม เราก็ต้องเอาสาย damage มาด้วยนะครับ เป็นสายคู่กันนะ ก็คืออย่างตอนนี้เนี่ยผมอาจจะเป็นไฟนะครับ ไม่ก็สาย frost นะ เป็นสาย damage นะครับ ไม่งั้นเนี่ย เราเล่นไปเนี่ยมันก็คือสนุกแค่ต้นเกมนะฮะ late game คือเราจะแพ้แน่นอนครับ ถ้าเราเอาแต่ของที่ไม่มี damage มานะฮะ เฮ้ยนี่ไงเราเจอคนดูแล้วฮะ Lifestealer นี่เราเสกวาดออกมาครับ วาดมันก็จะปล่อยดาวตกไปรัวๆแบบนี้นะ เห็นไหมแล้วพอเวลาเรา mana เต็มเนี่ยเราก็ปล่อย ulti เสกวาดออกมาครับเนี่ยเห็นไหมดาวตกรัวๆ ซึ่งมันจะ combo คู่กับ talent ฮะ เนี่ย talent เวลห้าครับ ลบ ศูนย์จุดสาม Stellar Ward interval นะ คือวาดมันจะปล่อยดาวตกรัวขึ้นนะครับ นี่นี่เรียบร้อย อืม โดน โดน โดนผมไง <laughs> เออเอานี้มา Fury มาวาดโอเค เออเราได้ skill อะไรมาเนี่ย Fury Strike อ่าเยี่ยมครับ เมื่อกี้เราเรียนรู้จากเขามานะ <laughs> เออเราสุ่มสักที่ดีไหมเฮ้ย เรา creep นี่หว่า นิ่งไปก่อนครับ ซึ่งอัปเดตใหม่เนี่ยมันจะมีปรับพวกเอ่อความ balance ของตัวละครอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มี skin ใหม่มาเนาะ skin นี้น่าจะเป็นของมาซี่นะฮะ อ่า เดี๋ยวให้ดูอ่าอยู่ไหนเนี่ยมาซี่ มาซี่จ๋า นี่ฮะ เป็น skin Dazzling Girl นี่ครับ เปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยจากสาวน่ารักเป็นสาวอะไรเนี่ย เป็นสาว dance แล้วนี่มานี้ นี่ครับจากน่ารักน่ารัก กลายเป็นคนละสไตล์ไปเลยฮะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันเอาฮีโร่ใหม่มาต้องเป็นโกดรอด้วยทุกคน <laughs> โอ้ ผมเซ็งอ่ะ คือผมสุ่มไม่ค่อยได้นะ แต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์นะฮะ แล้วก็จะสุ่มให้ได้ดาวนี้มานะครับ แล้วก็จะมาซื้อนะ อยากเล่นเหมือนกันครับตัวใหม่ของ อุ้ย อันนี้ Iron Band ดีครับ ทุกครั้งที่หวาดเราตายเนี่ย มันจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ เอช พี ไปเรื่อยๆนะ นี่ฮะ แล้วก็สามารถติดได้แค่สองครั้งต่อต่อราวนะก็คือสมมุติเราเสกวาดมาหลายๆอันเนี่ย มันก็จะติดได้แค่สองครั้งนะฮะ ไม่ได้มากกว่านั้นนะครับ เอ่อ regen ได้ shield ออกมา ตี regen โอเค อ่าโอเคครับ เราอัพ อ่า เราเวลห้าแล้ว เราก็อัพ ศูนย์จุดสาม Stellar Ward cooldown มา ก็ interval มาเฮ้ยเราเจอคนหลุด โอ้โห ฟรีดิ ขอของฟรีได้ไหมโอ้เพื่อนไม่ได้อัพ skill อะไรมาเลย <laughs> คือที่ผมเอารีเวอร์มาเนี่ย เพราะว่ามันมีโอกาสเรียนรู้ skill ทองจากคนอื่นนะฮะทุกคน คือมันคุ้มมากๆเลยนะทุกคน ทุกคนลองคิดดูนะ ว่าเราชนะคนที่มีการ์ดทองเนี่ย แล้วจู่ๆเราเรียนรู้ skill ของเขามาได้ <laughs> คือมันโกงมากนะครับรีเวอร์เนี่ย แต่ว่าข้อแม้ของมันก็คือต้องชนะครับ <laughs> อันนี้แหละยากเอ่อ regen ตี frost อ่ะเอามา เออเรามาดูร้านค้ากันหน่อยดีกว่าครับ ว่ามันมีอะไรอัปเดตมามั่ง อ๋อนี่ฮะ มีซันฟันเรม <laughs> เท่จังอะเอฟเฟกต์อลังการมากเลยครับ มันเหมือนเป็นคุมเคอร์เรียแล้วเนาะ แล้วก็ได้เงิน สามพันด้วยนะ ส่วนนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นเงินแล้วก็ lucky ticket ครับ อ่า เรามาดูสู้กันหน่อยดีกว่า วิ regen แล้วไม่มี damage regen แล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้คือปัญหาครับทุกคน ว่าทำไมถึงต้องเล่นคู่กับสาย damage นะฮะ จะไปเล่นสายเดียวไม่ได้นะครับ อันเนี้ย อันนี้คือตอบตอบทุกโจทย์เลยนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เรานำขึ้นมาตั้งเยอะ แต่เราสู้เขาไม่ได้เลยครับ นี่ไม่เอาอ่ะ ผมไม่เคยใช้เลยนะเนี่ยผมไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไร เอ่อ growth elevator duplication device อ่า duplication device มาก็ได้ฮะ โอ้ ได้ใช้พอดีครับ power of the earth เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลย กด duplication device ก่อนที่เราจะซื้อ skill นะฮะ กดปุ๊บ เนี่ย แล้วเราซื้อปุ๊บ เราจะได้มาสองเลเวลฮะ เห็นไหม นี่ครับ เป็นเลเวลสองทันทีนะ ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆฮะ นี่เรา regen มา regen มา โอ้วาดเพิ่มเลือดครับ อันนี้เยี่ยม เอ่อ critical เราไม่ได้เอาเนาะ อ่าอันนี้เราก็นิ่งไปก่อนแล้วกันครับ เก็บตังค์ไว้ก่อน เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นเยอะแล้วนะ มันไม่ต้องใช้เงินแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันต้องใช้เงินร้อยหนึ่งด้วยนะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะให้จ่ายเงินทำไมเนาะ อุ้ยเจออะไรแค่สายวาดเหมือนกัน ก็ว่าอยู่ทำไมวาดผมไม่ค่อยขึ้นนะฮะ อืม นี่ไง เจออะไรแค่สายวาดครับ สายตีกับวาดตีกับวาดนิดเดียวเองนี่หว่า เขาน่าจะเล่นสายตีเป็นหลักนะฮะ แต่ Lycan ward แตกก็ไม่เก่งนะครับ ผมเคยเล่นอยู่ ผมเล่นบ่อยอยู่ครับ Lycan อ่ะ คือ ward Lycan มันเก่งนะ มันจะตีตามตัว Lycan เลยนะ ก็คือยิ่ง Lycan ตีเร็วเนี่ยวาดมันก็จะปล่อยเอฟเฟกต์เร็วนะฮะ อืม ประมาณนี้ อุ้ยเราได้อะไรมาเนี่ย บัตรบัตรเรดเหรอ อ่า คือไหนอะ หรือว่าบัตรเบด อ๋อ บัตรเบลดครับ อืม อุ้ย regen สี่ร้อยจะทำ damage ห้าสิบกายภาพ เอามาเลย อ่า สุ่มสักทีหนึ่ง เอ่อ เอา regen อันนี้มาก็ได้ฮะ ได้ไฟด้วย เกราะอันนี้ อ่าอันนี้ freeze อันนี้ <laughs> อาจจะงงๆหน่อยนะทุกคน อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยของดีครับ อ่า initial ward เอช พี อ่าอุ้ยทันไหมเนี่ย เพิ่มเลือดหวาดครับ เอามาทันไหม เหมือนจะไม่ทันนะ ว่าเราเลือกแค่นี้เอง เออ แล้วผมลืมใช้ duplication device ลืมไปครับว่ามีสองชาร์จนะ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เราใช้เงินมานะ นี่ครับ เรา regen รัวๆฮะ regen แล้วก็ทำ damage จาก regen นะ สวย ผมว่าเอานี้ดีกว่าครับ เริ่มมาสามวิเนี่ย เราจะลด damage ของฝั่งตรงข้ามนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เราไม่โดน burst ง่ายๆเนาะ regen แปะ frost เฮ้ย สาย frost มันขึ้นมานะเอา frost มาครับ โอเค นิ่งไปก่อน แม็กนัทสายตีเนี่ยผมเล่นไม่เคยเก่งเลยนะ ต้องมาดูนะครับว่าคนดูผมเนี่ยจะเล่นเก่งไหม โอ้โห ทำไม พี เอ มันอึดจังอะ ฮะ ทำไม พี เอ ถึกจังอะครับ หรือว่าผมไม่มี damage เอง เดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยผมจะหยุดอัพ regen ไว้ก่อนนะฮะทุกคน ผมจะมาอัพสาย damage แล้ว ทำไมตีไม่แรงเลยจากนอต โอ้ยเอา Sharpshooter มา คือตีเร็วครับ แต่ตีไม่แรงนะ เออ เราก็ตีไม่แรงเหมือนกันนะฮะ <laughs> อืม จะฆ่ากันได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยแรงนะครับ แรงแล้ว แรงแล้ว Juggernaut แรงนะครับ เฮ้ย ผมไม่มี damage เลยเนี่ย ฮัลโหล oh my god อืม ผมว่าผมเอา elixir มาดีกว่าครับ ผมเอาจริงนะตอนนี้ เอ่อ วาดฟรีอ่ะ เอามา เอาไปเวลไปฮะ เอ่อ frost แล้วก็ frost เกราะ โอ้โห <laughs> นี่มันหน้าอะไรกันเนี่ยทุกคน เอ่อ duplication device อันนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะได้เวลสามมาพอดีฮะ เราก็ซื้อสองอันนี้ ปึ๊บ โอ้โห ตังหมดครับ <laughs> ตังหมดเลยฮะอย่างนี้ เอ่อ frost มาสองอัน โอเค แต่เราแทบจะไม่เจอหวานเลยฮะทุกคน ผมงงมากเลยเนี่ยทำไมไม่เจอหวานเลยฮะ ไปอยู่ที่ไลแคนหมดแน่เลย ไม่มีคนแย่งเยอะนะครับ ทุกคนทำไมผมถึงไม่เจอไม่รู้นะฮะ งงมากครับ โอเค โอเคโอ้ย คนนี้คนหลุดนะครับ เยี่ยมเยี่ยม <laughs> อยากเจอฮะ อยากเจอคนหลุดบ่อยๆครับ เนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะพอมี damage แล้วนะฮะ เนี่ยทุกครั้งที่เรา regen เนี่ย เราจะมีโอกาสที่จะทำ damage สองร้อยหน่วยนะ ของ Shadow Rain เนี่ยสองร้อยหน่วยเป็นเวทนะฮะ แล้วก็ของ Holy Light เนี่ยสองร้อยหน่วยเป็นกายภาพนะครับ เออ เนี่ยหวานมาสักทีครับ <laughs> พอจะมานะ เอ้ยนี่ของแก้นี้มา โอเค โอเค แก้เอา Frost มา อ่า ขอของตีอันนึงได้ไหม เออ ของตีอ่ะ อุ้ย Rain of Destiny มาครับ โอเค <laughs> ล็อกเลย อย่างนี้ล็อกเลยฮะ โอ้โห Rain of Destiny มานี่คือ combo เยอะเลยนะฮะ เพราะมันจะทำให้ damage ของ Shadow Rays กับ Holy Light เนี่ยมันติดรัวๆนะครับ เยี่ยมครับ เยี่ยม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  มาครับ คนดูครับ เจอคนดู อ่า มามามา นี่ครับผม regen รัวมาก นี่เห็นไหมแล้วมันก็จะช็อตไปอย่างนี้นะ เนี่ย ช็อตแล้วก็บึ้ม ช็อตแล้วก็บึ้มครับอย่างนี้ อันนี้คือเอฟเฟกต์ของการม่วงสาย regen นะ แต่เขาก็ regen แรงเหมือนกันนะ โอเค โอเค เราสู้ได้ครับ เราสู้ได้ เราสู้ได้ <laughs> ลุ้นอยู่ครับ แอบลุ้นอยู่ โอเค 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 เขาแพ้ เขาแพ้ เขาแพ้ครับ เยี่ยม ได้แล้วมาเนี่ย Natural Healing สวยเลย มาครับ Rain of Destiny แล้วก็ขอ Regen อีกอันนึงอ๋อเยี่ยมครับ ตอนนี้เราเลเวลสิบหกแล้วฮะ อัพอันนี้มาเลยครับ Ward Effect Trigger Interval โอเค แล้วผมก็จะเก็บเงินครับ ตอนนี้ นี่ครับ เรามี Rain of Destiny แล้ว damage เรารัวขึ้นเยอะครับ นี่เห็นไหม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 รัวๆครับ ช็อตรัวๆงั้นผมว่าเอานี้ดีกว่าครับ All Type Damage Reduction ดีกว่าครับ ลด damage ดีกว่า เออ เนี่ยของหวานมาสักทีครับ Archer Ward น่าจะทำให้หวานเนี่ยยิงไปทุก หนึ่งจุดห้า วินะครับ ทำ damage กายภาพเนาะ เออ แล้วผมก็ไม่ได้เก็บตังค์เงี้ย <laughs> ไลแคนนายแย่งหวานเราไปเยอะเพื่อน มาครับ มาเจอกันหน่อย regen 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 โอเค โอเค เนี่ยครับ damage รัวมากฮะ จาก regen ครับ โอ้โห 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 <laughs> damage จาก regen รัวมากฮะนะครับเจอ พี เอ พี เอ นี่คือตัว top นะครับ ลองดูว่าเราสู้ไหวไหมถ้าเราสู้ พี เอ ไหวนี่ก็คือค่อยชั่วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อน bro bro จะเก่งไหมไหม bro เรามาดูคนดูเราหน่อยฮะอุ้ยอันนี้คือด่านของคนดูเหรอ ด่านสวยยังอะอุ้ยชนะด้วยแมกนัสอ้าวคุณเรโซแนนซ์ไหนมาลองหน่อยสิ เราสู้ได้ไหมเนี่ย สายตีสายตี โอ้ยเราสู้ได้เนี่ยหวานเรายังไม่แตกเลยครับ ใช่ไหมแต่ว่าแมกนัสมันจะเก่งตอนเลือดน้อยนี่ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ อืม regen มา regen มา ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยตีเร็วตีแรงมากครับ แต่ว่าเรา regen ทันอยู่ฮะ โอเค <laughs> ที่เราต้องเก็บตังค์เนี่ยเพราะว่าเราจะมี elixir ที่เรายังไม่ใช้อยู่นะอันนี้คือจ่ายเงินหนึ่งร้อยนะครับได้เลือดมาหกนะจ่ายได้สามครั้งนะครับก็คือสิบแปดเนาะใช้เงินแก้ปัญหาฮะใช้เงินซื้อเลือดนะ <laughs> สามร้อยได้เลือดมาสิบแปดก็คุ้มอยู่นะโอ้โหแล้วคนนี้ตบโล่รัวจังนะพี่ชาย โอ้โหแล้วใบด้วย โอ้โหโอ้โหดูตบรัวตบโล่เลยทุกคน <laughs> โอ้โหลบแปดครับวิคนดูสู้กันใช่ไหมคนดูสู้กันครับ มาดูฮะว่าใครชนะ จะอยู่หรือจะไปครับ อ่ะเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> คนหนึ่งฮะอุ้ยอันนี้ดีฮะทุกคนทุกครั้งที่เรา regen เนี่ยจะรี restore ward เอช พี ครับก็คือทำให้หวาดเลือดเพิ่มนะ regen เลือดหวาดครับ โอ้ยมาแล้วฮะของหวาดมาแล้วเยี่ยม เอออันนี้ถ้าเกิดหวาดแตกเนี่ยหวาดจะระเบิดนะครับเอามาเลยแล้วก็หวาดไฟตีเพิ่มเลือดหวาดเออเนี่ยมันก็ต้องอย่างนี้สิเพื่อนเล่นสายหวาดอะ เออไม่ใช่เอาอะไรมาให้ผมก็ไม่รู้ <laughs> โอเค regen แบบ frost ไป เออเขายังชั่วหน่อยครับกว่าจะมานะโอเคเรามาเจอ Lycan แล้ว เราอยากจัดการนายมากเลยเราจะได้สุ่มสักทีฮะเราอยากได้ของหวาดนะครับเนี่ยดูดิหวาดเขาเลือกพันเก้านะ เลือดเยอะมากครับ อืมเนี่ยหวาดเราแตกแล้วเนี่ยหวาดเราแตกก่อนเขาแล้วครับโอ้โหไหวไหมเนี่ย โอเคโอ้โห หวาดแตกเลยเพื่อนโอเคหวาดเขาแตกแล้วครับ เฮ้ยเขาเสกหวาดมารัวๆเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ย regen regen ulti ulti ขอ ulti ก่อน ulti โอเค ulti regen <laughs> โอ้ยสู้มันเนี่ยวะตัวเนี้ย โอ้โหยังเดือดครับเออ Cold Snap เฮ้ย Cold Snap อันนี้ก็ดีฮะเอามาเอามาเอามา โอเคของแก้สายตีมาหน่อย มานี้โอ้ย สู้กันไรแค่นเดือดมากครับ <laughs> สูสีกันมากครับโอ้โหเจอ พี เอ อีกแล้ว damage สิบพี่ชาย โอ้โห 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 ขอร้องอ่ะ พี เอ มันจะเก่งไปไหนเนี่ย ตัว meta ครับ อืม เพิ่งปรับมาใหม่เลยใช่ไหม เหมือนในอัปเดตจะมีเขียนบอกนะครับว่า พี เอ ปรับมาใหม่นะ อุ้ย Lycan ไปแล้วครับ ทุกคน yes Lycan ไปนะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ใช้ elixir สักครั้งหนึ่งเอานะฮะ โอเค เอ่อ แล้วเราก็ ต้องอัพอะไรมาเนี่ย อัพ Frost ครับ มาอัพ Frost มาโอเคแล้วเราพอก่อนแล้วกันเนาะ เก็บตังค์ไว้ก่อนนะ โอ้ เจอคนดูครับ ลองดูว่าเราสู้ไหวไหม ผมว่าเราน่าจะสู้คนดูไหวอยู่นะ คุณเลสแมนนะฮะ เอ่อ ไหวไหม อืม ไหวครับ คือที่หวาดเรายังไม่ถึงเนี่ย เพราะว่าเรายังไม่มี Spirit Link นะฮะ Spirit Link เนี่ยมันทำให้ ward เรา regen คู่กับเราเนาะ อุ้ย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 ไหวไหมเนี่ย อู้ เกือบแล้วฮะ โอเค ที่ห้าไปแล้วครับ yes ตอนนี้เราอยู่ใน stage victory แล้วนะ คือเราชนะแล้วนะฮะ ตอนนี้ โอเค เอ่อ วาดตี ของแก้คี อืม เอามา แล้วก็ สุ่มครับ Blood Strike เออ เยี่ยมเอามาครับ อันนี้ แล้วก็อะไรอีกอะ Fervor เอามาก็ได้ up level ฮะ Frost มา เลือด โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเก็บตังค์นะโอ้ย กด กดเลือดสักหน่อยดีกว่า โอเค แล้วเราก็จะเก็บตังค์ขึ้นมาครับ มาลองดูครับ สู้ Legion ไหวไหม เราอัพของมาเยอะอยู่นะครับ เลือดเรา หกพันสองร้อย โอ้โห แต่ว่า Legion มันก็ถึงเหมือนกันนะดิ เลือดมัน เจ็ดพัน ครับ Legion อะ โอ้โห โอ้โห เราไม่มี damage เลยนะทุกคนดูดิ Legion มันเกาะเยอะมากครับ โอ้โห ดูดิ <laughs> เหมือนสู้ในอนิเมะเลยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราเจอ พี เอ แน่นอนครับ damage สิบเอ็ด จุกๆฮะ เพราะว่าเรายังไม่เจอ พี เอ เลยใช่ไหมเนี่ยไม่เจอมาหลายรอบแล้วนะฮะ โอเค เฮ้ย ยังไม่เจอครับ เราเจอคุณเลโซแนนก่อนนะ เราสู้ไหวไหมเนี่ย เขามีการ์ดทองอะไรมาเพิ่มไหม ถ้าเขามีเกิดนี่คือผมจบเลยนะ โอ้โห แล้วดูดิ เริ่มมายังไม่ทันไรแล้ว พี เอ จากการ Legion ไปแล้ว <laughs> โอ้ my god โห แล้วดูเลือดแมงนัสดิ เลือดแมงนัส เก้าพันแปดร้อย ครับ ถ้ามีเกิดนี่ผมจบเลยนะ โอ้โห แย่แล้วฮะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ผมแพ้แมงนัสแล้วด้วยฮะ แย่แล้วครับ อาการหนัก โอเค เอ่อ แล้วเราก็เก็บเงินอีกสักตาหนึ่งก่อนครับ <laughs> ฟื้นเลือดมาก่อนนะฮะ เติมยาครับ เติมยา โอ้โห เราเจอ พี เอ ครับ damage สิบเอ็ด ครับ จุกจุก บอกเลยว่าจุกจุก โอ้โห เริ่มมาสองวิตายแล้วครับ <laughs> โอเค เราไปดูคนดู โอ้ย คนดูชนะด้วยอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะชนะแน่เลยครับตอนนี้ แต่ว่าเขาน่าจะอาจจะแพ้ พี เอ มั้ง โอเคฮะ เราจะสุ่มให้หมดแล้วตอนนี้ สุ่มให้หมดครับ ขอใช้สมาธินิดนึงนะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
โอเคครับผมแพ้แล้ว <laughs> โอเคครับผมแพ้แล้ว ไม่ต้องสืบครับ ยังไงก็แพ้ฮะ ได้ของตีอะไรมาก็ไม่รู้ครับ ไม่ใช่ของตรงสายเลยฮะ โอเคครับ จี จี ฮะ น่าจะได้ที่สี่แน่นอน โอ้ ของไม่ดีเลยฮะ ดวงไม่ดีครับเนี่ย การทองเราไม่มาเลยฮะ เรียบร้อยอ๋อ <laughs> ได้ที่สี่ฮะ แต่อย่างน้อยมันก็ถือว่าเรายังเป็น victory นะฮะที่สี่เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่คุณเรโซแนนซ์สู้ครั้งสุดท้ายนะฮะ ดูว่าคุณเรโซแนนซ์เนี่ยจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ อื้อหือ อื้อหือ นี่เลือด เก้าพัน นะทุกคน อือหือ อุ้ย เกือบสู้ได้อยู่นะ เกือบสู้ได้อยู่ครับ โห เก่งอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ ผมขอลอกกันบ้านหน่อยได้ไหม <laughs> ขอ ขอลอกกันบ้านก่อนนะฮะ Empower อ่า Attack Speed สามวิ Shockwave Empower Attack แล้วก็ Attack Speed Increase สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเลือดที่หายไป อ๋อ ยิ่งเลือดน้อย ยิ่ง ยิ่งตีเร็วนะฮะ แล้วเขามี Kindle Star มาของเลือดทั้งนั้นเลย อ่า ประมาณนี้
Ten, nine, eight,
โอเคฮะ ผมจดไว้แล้ว
seven,
อ่า แล้วเขาสายอะไรเนี่ย
six, five,
สายตีกับสายเลือด แล้วก็มีคีย์ด้วยนะ
four,
ฟลอร์ด้วยครับ
three, two,
อืม โอเคโอเค
one.
คือเขาก็เล่นคล้ายๆผมแหละ แต่ว่านั่นแหละ เขาเล่นเก่งกว่าผมนะ <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห ระเบิดไปแล้ว คุณเรโซแนนได้ที่สามครับ อืม อ่ะ แล้วมาดูคนสุดท้ายฮะ ยังไงก็ พี เอ ใช่ไหม โอ้ยังไง พี เอ ก็น่าจะชนะนะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวสายตีที่เก่งที่สุดตอนนี้นะ มันแรงมากนะทุกคน คือมันแรงธรรมชาติเลยอ่ะ คือตีธรรมดาก็คีนะฮะ เหมือน เหมือน ความรู้สึกเหมือนเล่นเจอพี
Ten,
เอ ในโดต้าปกติเลยนะ
nine, eight,
<laughs> ออกของมาไม่กี่อย่างก็ตีแรงแล้วอ่ะเออ
seven, five,
ความรู้สึกประมาณนั้นเลยฮะ
four, three,
โห แล้วเขามีอันนี้ด้วยนี่หว่า Eye of Skadi นะครับ
two, one.
ผมก็ว่าอยู่ทำไมผม regen ไม่ค่อยแรงนะฮะ เขามีอันนี้นะครับ เนี่ยลดการ regen ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะมากครับ ดูเด็ก <laughs> สองวีครับ สองวีจบแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย